เพื่อนๆเคยทำอะไรที่ คนอื่นแนะนำ ว่าถ้าเราทำอันนี้แล้วมันจะดี เคยฝืนใจบ้างไหมคะ แต่พอทำออกมาจริงๆแล้วมันเหมือนไม่ใช่เราเลย หรือบางคนก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแบบไม่มีเป้าหมายนะคะ เพราะยังไม่รู้อะไรจริงๆว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ สวัสดีค่ะ หนูนาจากช่อง Be Butter ค่ะ หนูนานะคะ ลองถามคนหลายๆคนนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวของหนูนาเนี่ย ลองถามดูว่าปัญหาเนี่ย เมื่อเราไม่รู้จักตัวเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากอะไรกันบ้างนะคะ หนูนาก็เลยแบ่ง part ออกมาเป็น3 part ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็คือปัญหาแรกของเรา part แรก part ที่1นะคะ เราจะไขว้เขวกับสิ่งรอบตัวง่ายมากนะคะ เมื่อ เห็นคนอื่นทำแล้วสำเร็จเนี่ย เราก็อยากทำตามบ้างนะคะ อย่างเช่นเขาขายของขายดีมากเลยวันหนึ่งได้หลายหมื่นหลายแสน เราก็อยากจะลงทุนขายบ้าง แต่พอทำไปแล้วนะคะ กลับมาไม่ work เลย เพราะมันก็ไม่ใช่เรานั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่2นะคะ part 2นะ เราจะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ใช่ อย่างเช่น เลือกเรียนในคณะที่ไม่ได้ชอบ เลือกทำงานเพราะเงินเดือน หรือคบใครเพราะกลัวเหงา ทั้งที่มันไม่ตรงกับใจเราเลยแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ part ที่3นะคะ ขาดความมั่นใจและลังเลตลอดเวลา อันนี้จะพบมากๆเลยนะคะ กับคนส่วนใหญ่ เพราะว่า เราเนี่ยไม่แน่ใจในตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ทำให้เราตัดสินใจยาก และ ความกลัวส่วนใหญ่นะคะ จะกลัวความผิดพลาดมากที่สุดเลย อย่างหนูนานะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ชอบวาดรูปมาก แต่พอเข้ามหาลัยนะคะ ดันไปเลือกบัญชีค่ะ เลือกเรียนบัญชี เพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยบอกว่ามันมีอนาคตมากกว่า สุดท้ายเรียนจบมาก็ไม่ได้แฮปปี้อะไรเลย แล้วก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ ด้วยการวาดภาพขายค่ะ อันนี้เขาก็จะขายตามเว็บไซต์ทั่วไปนะคะ ที่เขาขายภาพกัน แล้วก็สติกเกอร์เขาก็ทำขาย ก็มานั่งวาดรูปอะไรที่เขาเคยทำมาก่อนนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็จะมีใครหลายๆคนนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้แล้วอยากรู้ว่าจะรู้จักตัวเองได้ยังไง หนูนาอยากจะให้ลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้เรามีความสุขกับงานที่เราทำไหม เรากำลังทำอะไรกันอยู่ และหนูนานะคะ อยากจะให้ลองสำรวจอดีตและความรู้สึกค่ะ ลองนึกย้อนไปเมื่อตอนเด็กๆก่อนนะคะว่า เราชอบอะไร แบบที่ไม่ต้องมีใครบอกนะคะ อย่างเช่น ชอบวาดรูป ชอบเล่นดนตรี หรือว่าชอบช่วยเหลือคนอื่น ลองผิดลองถูกดูนะคะ บางทีจะรู้จักตัวเอง มันก็มาจากความคิดนะคะ แต่ถ้ามาจากการลงมือทำ ลองทำหลายๆอย่างก่อน แล้วก็มาดูซิว่ามันใช่หรือเปล่า มันตรงกับเราหรือเปล่า และสิ่งสำคัญนะคะ ที่หนูนาอยากให้เพื่อนๆลองก็คือเขียนบันทึกตัวเองค่ะ อย่างเช่น ฝึกเขียนไดอารี่ หรือบันทึกความคิดเห็นของตัวเองในแต่ละวันนะคะ วันละนิดวันละนิดเนาะ ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ วันละบรรทัดก็ได้เนาะ เราจะเริ่มเห็นถึงความคิดและก็ความชอบของเรา อย่างหนูนานะคะ ก็เคยทำหลายอย่างมากเลยนะ ทั้งขายของออนไลน์ ทำงานบริษัท แต่ที่สุดแล้วนะคะ รู้ไหมว่าสิ่งที่หนูนาชอบก็คือการพูดถึงหนูนาจะพูดได้เท่านี้ แต่ว่าหนูนาชอบนะ ชอบการแชร์เรื่องราว การเล่าเรื่องให้คนอื่นฟัง นั่นแหละค่ะ หนูนาก็เลยเริ่มอยากจะทำ YouTube อย่างจริงจังค่ะ พอเรารู้จักตัวเองแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อนะคะ อันนี้ก็คือคำถามที่ทุกคนอยากจะถามเช่นกัน หนูนาอยากจะให้ทุกคนนะคะ ตั้งเป้าหมายจากตัวตน ซึ่งไม่ใช่มาจากกระแสนะ ถ้าเรารู้ว่าเราอยากมีชีวิตเรียบง่าย เราอยากทำแบบนี้ เราชอบแบบนี้ ก็ไม่ต้องวิ่งตามความสำเร็จของคนอื่นนะคะ ก็ให้ดูที่ว่าเราถนัดอะไรชอบอะไรเป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นนะก็จะเริ่มสร้างชีวิตที่ตอบโจทย์เรา โดยไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างในทีเดียวนะคะ แต่หนูนาอยากจะให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเปลี่ยนเล็กๆนะคะ อย่างเช่นเลือกกิจกรรมที่ตัวเองชอบก่อนเลยนะคะ หรือว่าอาจจะไปอยู่กับคนที่เข้าใจเรา สามารถคุยกับเราได้รู้เรื่อง เพราะถ้าหากเรามีปัญหาอะไรเนี่ย พวกเขาพร้อมที่จะ support เราได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เขาก็จะช่วยเราเคลียร์ปัญหาบางปัญหาที่เราอาจจะอยากปรึกษาใครสักคนหนึ่ง คนกลุ่มนี้นะคะ ก็จะช่วยเราได้มากเช่นกันค่ะ เรื่องความกล้าเป็นตัวของตัวเองก็เช่นกันนะคะ อย่าให้ความหวังของคนอื่นเนี่ยมากำหนดชีวิตของเรา เพราะสุดท้ายแล้วเราคือคนที่ต้องใช้ชีวิตนั่นเอง ถ้าเขามาชอบกำหนดว่าเธอต้องทำแบบนี้นะ แบบนั้นนะ และพอเราทำไม่ได้เขาก็ว่าเรา แล้วเราก็มากดดันตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะไม่มีความสุข จะทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ หนูนาอยากให้ทุกคนพยายามทำให้มันได้ ให้มันสำเร็จค่ะ และสุดท้ายนะคะ การรู้จักตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบร้อนเลย มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลามากๆ และเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปตามวัยด้วย หรืออาจจะตามสถานการณ์ แต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ชีวิตอะมันจะเหมือนเบาลง เพราะเราเริ่มโฟกัส เริ่มมีจุดหมาย มันจะเริ่มง่ายขึ้น และมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะ อยากจะมีเงินเก็บ 3 เดือนข้างหน้า 10,000 บาท นี่คือการตั้งเป้า แล้วคุณล่ะคะ รู้จักตัวเองแค่ไหนแล้ว ลองแชร์กันได้นะคะ ในคอมเมนต์หนูนาอยากฟังเรื่องของทุกคนเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันดูเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Be Butter ของหนูนาด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ